เดี๋ยวมาดูเทรลเลอร์พี่คันหน้านะ ผมเห็นแกเปิดไฟเลี้ยวซ้ายน่ะมาประมาณสองชั่วโมงได้นะ ก็ไม่มีใครให้แกเข้านะทั้งทั้งที่รถก็วิ่งช้าๆเหมือนกันเนาะก็ขอเปลี่ยนเลนนะ แกก็ไม่ได้โยกมาเบียดนะน่ะแกเปิดไฟเลี้ยวอยู่งั้นน่ะให้ดูนะ แต่ถ้าถึงผมอะได้เข้าแน่ ไม่ได้ว่าโลกสวยนะแต่ผมเป็นระยะอยู่แล้ว คือมันไม่ได้เร็วไปกว่ากันมากหรอก เดี๋ยวก็ดูว่าพี่แกจะตอบเรายังไง ให้เขาเข้าก็ไม่ได้ช้าอะไรมากหรอก มาถึงผมไม่ได้เข้าแน่ เห็นไหม เปิดไฟฉุกเฉินนะครับเปิดไฟหมากให้นะครับ แต่เขาขอมาตั้งนานแล้วเปิดมาตั้งนาน นี่ครับ คุยกันด้วยไฟครับผมเล็กๆน้อยๆ คือมันไม่ได้เร็วไปกว่ากันนะคือเขาอยากเปลี่ยนก็ให้เปลี่ยน <laughs> ให้โอกาสกันได้เปลี่ยนบ้างครับเผื่อข้างหน้ามัน เขาอาจจะรู้ว่าเลนขวาเนี่ยมันติดมันอะไรเนาะ เห็นไหม น่าจะใช่ครับคันนู้นก็ขออีก แต่ว่าบางทีเขาอาจที่เขาไม่ได้ให้เขาไม่ได้ผิดนะเขาอาจจะรีบหรืออาจจะอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่ากันครับเราให้ได้เราก็ให้เล็กๆน้อยๆว่าไม่ได้เดือดร้อนใครอยู่แล้วคันหลังก็ช้าเหมือนกันหมด